แหมคุณเอ้ย น่าสงสารคุณนะอย่ามองอาตมาไปใน เชิงผิดนั่นเลยแล้วคุณไปหลงผิดอย่างนี้มันน่าสงสาร นี่คุณอาตมาพูดด้วยใจจริงนะ ไม่ได้พูดอย่างเล่นลิ้นเล่นคารมอะไร อย่างในคุณก็เป็นพุทธแล้วก็ใส่ใจอยู่เนี่ยพยายามติดตามอยู่ มันน่าจะได้น่าจะได้ มันน่าสงสารน่าจะได้ ถ้าคุณไม่ใส่ใจก็แล้วไปเถอะเขาไม่สนใจก็ไม่ใส่ใจเนาะแต่คุณใส่ใจนี่ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว ตั้งใจดีๆสุดสู้สร้างละปเตปัญญัง ฟังด้วยดีฟัง อาตมาจะขออย่าพึ่งเพ่งโทษอาตมาได้มา เปิดจิตให้เต็มเทน้ำชาออกจากถ้วยแล้วฟังอาตมาด้วยดี สุดสู้สร้าง จริงๆตั้งใจจริงๆคุณตั้งใจฟังสักปีหนึ่ง รับรองหน้าไม่น่าจะถึงปีเพราะคุณใส่ใจธรรมะอยู่ ตั้งใจฟังดีๆอย่าไปเอาตัวที่จะแย้งจะ เถียงอะไรมาแย้งมาเถียงเปิดจิตฟังนี่เต็มๆเลย มันจะได้รู้ว่าเอาตั้งใจรู้นะอะไรท่านว่าผิดโพธิรักษ์ว่าผิดว่าถูก ลองเชื่อตามดู ลองทำความเข้าใจให้จริงๆเข้าไปดู คุณจะได้ประโยชน์ทันทีเลย คุณทำสภาพของสุดสู้สร้างเป็นไหมล่ะ ตั้งใจฟังอย่างดีๆอย่าไปตั้งใจฟังอย่างอาบน้ำกลัวเปียก เอาอะไรมากันไว้ก่อน เอาอะไรมาบังก่อนเปิดเลยฟังเต็มๆอย่ามีอะไรแย้ง นะ